ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เป็นเสาร์ของวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับเสาร์นี้นะคะแอดก็ได้รับการติดต่อ ตัวเลขแนวทางจากอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สอง แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สองงวดที่แล้วอาจารย์สองผาดอาจารย์หนึ่งเข้าอาจารย์หนึ่งหรือลุงหมานเข้าหนึ่งศูนย์ตรงๆนะคะ ก็เป็นอาจารย์ที่น่าติดตามนะคะท่านผู้ชมค่ะบ่เคยพลาดจักงวดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านได้ พิจารณาได้ติดตามตายกระพริบนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ อาจารย์สองงวดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นผิดสิพิสูจน์ได้สิพิสูจน์ได้จังใดเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่าตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สองร่วมพลังสิเป็นจังใดงวดนี้เนาะค่ะเนาะ เออสำหรับงวดที่แล้วเฮาก็ โชคดีไปกับอาจารย์หนึ่งหรือลุงหมานแล้ว งวดนี้สิเป็นจังใดไปตามไปตามไปเบิ่งนำกันกับท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทางลุงหมานส่งมาให้มีตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะเพิ่นสิเน้นตัวใดเพิ่นจะมีโค้งสุดท้ายอยู่ค่ะ เพิ่นจะเน้นตัวใดเดี๋ยวอาจจะโทรไปถามเพิ่นพร้อมเนาะค่ะเนาะ เอ่อสำหรับ งวดนี้ ถ้าเพิ่นเน้นเพิ่นย้ำตัวใดแอดสิลงให้รู้จักในการสรุปหวยลาวอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปเบิ่งนำกันกับท่านผู้ชมค่ะว่าอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สองสิมีตัวใด เด็ดเด็ดเพิ่นให้มาตัวใดเพิ่นแห้งยาตั้งแต่ เอฟ ซี บ่โชคบ่หมานไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะไปติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สองนำกันเนาะค่ะเนาะ อาจารย์หนึ่งนะคะงวดที่แล้วนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์หนึ่งเข้าที่หนึ่งศูนย์ตรงๆนะคะส่วนอาจารย์สองพลาดไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์หนึ่งเข้าหนึ่งศูนย์ตรงๆนะคะ งวดนี้สิเป็นยังไงไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมว่าค่ะว่าตัวเลขแนวทางของ อาจารย์หนึ่งสิเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนึ่งลุงหมาน งวดนี้นะคะ อาจารย์หนึ่งลุงหมานให้มาบนนะคะ บน บนอาจารย์ให้วิ่งลูดที่ห้านะคะท่านผู้ชมค่ะ บนวิ่งลูดที่ห้า เลขจับคู่ของอาจารย์สามตัวก็มีหนึ่งแปดห้า แล้วก็แปดห้า แล้วก็สองห้า ศูนย์ห้า ตัวเน้นของอาจารย์ก็เช่นเคยนะคะท่านผู้ชมค่ะ รูดที่ห้าวงกลม หนึ่งแปดห้าแปดห้า นี่คือตัวเน้นของอาจารย์เนาะค่ะเนาะ ส่วนล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ ล่าง ล่าง อาจารย์ให้วิ่งลูดที่หนึ่ง วิ่งลูดที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ ล่างอาจารย์ให้วิ่งลูดที่หนึ่ง เลขสามตัวเอ้ยเลขสองตัวของอาจารย์ มีสองหนึ่ง สามหนึ่ง แล้วก็สี่สอง อาจารย์เน้นไปที่สองหนึ่ง กับสามหนึ่งนะคะ ขีดเส้นกลางให้เลยอันนี้คือของอาจารย์หนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ของอาจารย์หนึ่งนะคะ อาจารย์หนึ่ง คลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขร่วมตัวเลขแนวทางลาวพัฒนารวมพลังระหว่างอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนึ่งก็จะมีบนกับล่าง บนเป็นบนล่างเป็นล่างแต่ว่าล่างคากับบนล่างกับมานํกันได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอ่องวดนี้เพิ่นให้มา บนให้วิ่งรูดที่ห้า เลขจับคู่ก็สิมีแปดห้าสองห้า ศูนย์ห้า เลขสามตัวมีหนึ่งแปดห้า เพิ่นเน้นที่หนึ่งแปดห้ากับแปดห้าเนาะค่ะเนาะ ส่วนเลขล่างเพิ่นให้วิ่งรูดที่หนึ่ง ก็จะมี สองหนึ่งสามหนึ่งเน้นนะคะเนาะ สี่สองเป็นตัวรองเที่ยวก้อนกับหนึ่งศูนย์เป็นตัวรองกับหนึ่งศูนย์กับมา งวดนี้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะส่วนอาจารย์สอง อาจารย์สองนะคะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์สองให้มาบนที่ อาจารย์สองบนให้เจ็ดหนึ่งศูนย์ คือบ่ให้งวดที่แล้วเนาะอาจารย์เนาะ เจ็ดหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งสอง บนนะคะ อาจารย์เน้นที่เจ็ดหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งเก้า ตัวร่องคือหนึ่งสองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนเลขล่างนะคะล่าง ล่างมันเป็นตรงบนก็ของอาจารย์หนึ่งบาทนี่ ล่าง ล่างอาจารย์ให้ แปดเจ็ด แปดศูนย์ แปดห้า ล่างของอาจารย์สองนะคะท่านผู้ชมค่ะ เน้นแปดเจ็ด แปดศูนย์กับแปดห้าเป็นตัวรอง แต่ว่าแปดห้ามันไปตรงก็ของอาจารย์ อาจารย์หนึ่งนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเลขตรงกัน อันนี้คือเลขตรงกันชนกันนะคะนี่ แปดห้าชนกัน แปดห้าชนกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาดูว่ามันสิเป็นตัวใด แปดห้าชนกัน อาจารย์สองเพิ่นบอกว่าจังสี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดต้องเขียนให้ท่านผู้ชมมึง พิสูจน์ได้เพิ่นว่า พิสูจน์ ได้ อีกครั้งเอา ลองมึงแล้วก็แห้งย่านตั้งแต่ เอฟ ซี บ่ถือค่ะท่านผู้ชมเอ้ย ที่ตนเซียนสำนักต่างๆเนาะค่ะเนาะเพิ่นพยายาม อยากให้ เอฟ ซี อยากให้แฟนคลับได้มีโชคมีลาภ เนาะค่ะเนาะ แอดก็ได้เอาตัวเลขแนวทางมาเป็นสะพานบุญให้เพิ่น ก็งวดที่แล้วก็ของอาจารย์หนึ่งนี่เข้าของอาจารย์สองพลาด เที่ยวนี้ขอให้ เทวบุตรเทวดาประจำช่อง ให้ทั้งสองอาจารย์เข้าเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เทวบุตรเทวดาก็ซอยนี่เด้อ ให้ทั้งสองทั้งอาจารย์แตกเลยนะคะ เลขตรงกันตอนนี้มี หนึ่งสองสองหนึ่ง ที่มันตรงกันนะคะ ตรงกันมีสองสองหนึ่งสองสองหนึ่งแล้วก็แปดห้าห้าแปด เลขชน เลขชนเดี๋ยวแอดจะเขียนให้ก่อน เลขชน มีแปดห้า กับสองหนึ่ง นี่ค่ะ เลขชนคือแปดห้ากับสองหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ <coughs> เลขชนนะคะ แปดห้า กับสองหนึ่ง เอามันที่ชนเขาหรือชนกายสิเป็นใด ท่านผู้ชมกับพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของ อาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สอง ท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะ นี่คือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา ประจำมือวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขของอาจารย์หนึ่งเน้นที่ห้า แปดห้า สองห้าศูนย์ห้า ล่างเน้นที่หนึ่ง มีสองหนึ่งสามหนึ่งถ้าประมาณสองหนึ่งก็สามหนึ่งก็คือสิไปเป็นสี่สอง เที่ยวก่อนกับบ่มาตัวเน้นก็ไปหนึ่งศูนย์นะคะ ส่วนของอาจารย์สอง เจ็ดหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งสอง ท่านผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี ของอาจารย์สองก็ให้ระวังแน่เพราะว่ามันเคยเข้าลากค่ะท่านผู้ชมค่ะลากก็หมายความว่าเจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งสองจังซี่นะคะท่านผู้ชมค่ะมันเคยเข้า มันเคยเข้าลากแบบนี้ แต่ว่าจำบ่ลืมก็หลายคนที่ได้กับอาจารย์ก็คือสี่หนึ่งศูนย์ เอาเที่ยวนี้มันสิเป็นเจ็ดหนึ่งศูนย์ก็บอกบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางมีเปลี่ยนแปลงมีเข้ามีหลุดเสมอนะคะเฮากาเฮาตวงบ่ได้ แต่ว่าอาจารย์ที่เพิ่นมีสูตรเพิ่นกำหนดกฎเกณฑ์ได้แต่ว่ามันสิตรง ดวงชะตาสิเข้ากับมื้อนั้นบ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สองนะคะเป็นคลิปร่วมพลัง ระหว่างอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สองสิแตกสิปังสิพิสูจน์ได้ส่ำใดมื้อแลงสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะเนาะ สองทุ่มครึ่งพิสูจน์กันว่าอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สอง สิเป็นอาจารย์ร่วมพลังที่ดังอีกได้บ่เนาะค่ะเนาะแต่เก่าร่วมพลังถ้าเลขตรงกันสิมานำกันเนาะค่ะเนาะ แต่งวดที่แล้วเลขบ่ตรงกันไปไผไปมันก็คือออกของอาจารย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ งวดนี้ เลขตรงกันก็มีแปดห้ากับสองหนึ่งนะคะที่ตรงกัน ที่เห็นเห็นอยู่ตอนนี้ แปดห้ากับสองหนึ่ง นอกนั้นก็บ่ตรงกันกับท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดในเด้อค่ะเป็นหนึ่งอีกหนึ่งขวัญกำลังใจ และเป็นการ เอ่อติดตามตัวเลขแนวทาง บ่สิบ่พลาดการติดตามตัวเลขแนวทางของทางช่อง ตัวเลขใหม่ๆเด็ดๆมา ก็จะ ไปหาท่านผู้ชมได้อย่างรวดเร็วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็กดติดตามไว้ แล้วก็กดแชร์ให้แอดนำแน่กดแชร์ให้พี่น้องป้องไป กดแชร์ให้คนที่เฮารู้จักสามคนสี่คนก็ได้เป็นการช่วยเหลือแอดอีกทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมหลายๆที่ เข้ามารับชม เข้ามาสนับสนุนเข้ามาติดตามกันอยู่นำกันดูแลกันมาตลอดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เดินทางไปไสขอขอให้เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง แผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์เกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ที่เฮาเขายากหมากแพงเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ที่เฮาต้องดูแลกัน มีหยังแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันผู้ใดได้ตัวเด็ดตัวดังก็ส่งมาบอกแอดในเด้อ ที่คิดว่าคักอยู่คักคักอยู่ได้แอดว่าซั่นแฮงคักก็ อาจารย์ของเซียนที่ส่งมาอีกก็ส่งมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้เนาะค่ะเนาะมันบ่แน่นอนอันใดก็ได้ แอดก็ เป็นอีกผู้หนึ่งที่ เสี่ยงโชคคือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ก็บ่ได้เสี่ยงโชคหลายเพราะว่าตามกำลังกระเป๋าเจ้าของเนาะค่ะเนาะคันสิซื้อหลายก็ย้านขาดแคลนเพราะว่าค่าใช้จ่ายก็หลายเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านก็ดูแลกันไปค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องของเฮาเป็นช่องที่บ่ใหญ่แต่ว่าก็เกื้อกูลอุดหนุนซึ่งกันและกันไปเนาะค่ะเนาะตัวเลขเด็ดๆดังๆแอนก็เอามาลงให้เอ่อเพิ่นว่าคักเพิ่นว่าแม่นแอดก็ไปหามาให้เนาะค่ะเนาะแอดก็บ่อยากเอามาหลายคันเอามาหลายมันก็มาชนกันซื่อๆมันก็คล้ายๆว่าเอ่อพี่น้องเฮาก็อาจสิเบิ่งบ่ได้ทั่วถึงเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นอาจารย์ใดที่เด็ดๆอาจารย์ใดที่เขาดีๆเฮาก็ดูแลกันไว้รักษากันไว้อาจารย์เพิ่นก็ดูแลทั้งช่องเฮาดูแล เอฟ ซี ดูแลแฟนคลับคือกันแฮงย้านแต่บ่ถูกสูตรใดเด็ดสูตรใดดังสูตรใดคักสูตรใดแม่นเพิ่นก็หามาคือกันพัฒนาสูตรไปเรื่อยๆอาจารย์เฮาบ่ได้อยู่นิ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็พัฒนาตลอดเพิ่นก็อยากถ้าสมมุติว่าตัวเลขเข้าตัวเลขเข้าดีแตกปังเพิ่นก็มีเอ่อชื่อเสียงเพิ่นก็มีบุญได้บุญนำกันเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะท่านผู้ชมก็ได้ทั้งบุญได้ทั้งเงินได้ทั้งคำเอามื้อแลงนี่ก็ขอให้เงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึ้งตึงทุกท่านทุกคนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางรวมพลังอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สองแอดก็ขอจบการนำเสนอไปเพียงแค่นี้โชคหมานร่ำรวยค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอเป็นคลิปของปูศูนย์เจ็ดค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะ